กล่องอะไรอะมิวซื้ออะไรมา
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม
อาหารทะเล
กล่องสุ่มอาหารทะเลนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มอาหารทะเลจากเพจอะไรก็ไม่รู้กันนะครับ
ได้
ก็มิวใช้ความพยายามกี่วันในการ F มาได้
ถ้า F จริงๆรู้สึกจำได้ว่าน่าจะครึ่งเดือน
ใช้เวลาในการ F ครึ่งเดือน
เพราะว่าเริ่มประมาณสิ้นเดือนกรกฎา
อ่าฮะ
อืมนั่นแหละแล้ว F ได้เมื่อวานวันที่ถูกหวยกิน
ถูกหวยกินแล้วก็เสียตังค่ากุ้งในเวลาเดียวกันนะครับ ก็อันนี้เป็นกล่องที่อันนี้สุ่มเป็นสุ่มกุ้งอย่างเดียวใช่ไหม
อืม อ่ะอันนี้กุ้งปกติอ่าเขาเรียกอะไรเขาจะสุ่มอาหารทะเลจริงๆมันจะถูกกว่านี้แต่ว่าสุ่มไม่เคยได้เลยเพราะว่าอันนั้นแบบคนก็จะ
อ๋อ อ๋อ
F เยอะ
อืม
ก็เลยรู้สึกแค่ว่าอยากทดสอบระบบว่าดูดจริงไหม
อืม
คราวนี้หลังๆเขาก็จะลงเฉพาะกุ้งก้ามกราม
อืม
แล้วจังหวะปกติวันทั่วไปก็จะกุ้งก้ามกรามแค่แบบเอ้ยวันละรอบสองรอบเมื่อวานเขาจัดแบบสี่ล็อตมีกุ้งตัวเมียเบอร์หนึ่งเบอร์สองกุ้งตัวผู้เบอร์หนึ่งเบอร์สอง อันนี้ก็จะเป็นกุ้งตัวผู้เบอร์หนึ่ง
อ่า
ไซส์แบบ8-9ตัวโลอ่า
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้กุ้งเบอร์หนึ่งอะไร9ตัวโลแล้วนี่มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเลยฮะ นะครับ หลังจากเปิดกล่องโฟมมานะครับ แล้วก็สั่งมาจาก DHL ใช่ไหม DHL เป็นคนมาส่งใช่ไหมครับ
ใช่ DHL มาส่ง
ก็จะมีน้องกุ้งนอนอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม อืมโอ้ยน้ำแข็งนี่คือแบบโอเคนะเขาส่งเมื่อวาน4
โอ้โห คุณพระ
โมงเย็น
ครับ ส่งเมื่อวาน4 โมงเย็นน้ำแข็งก็ยังอยู่นะครับแล้วก็
บราวนี่อยากกินกุ้ง
บอนนี่อยากกินกุ้ง กุ้งก็ยังตัวใหญ่อยู่นะ
อืม
บิวลองลื้อมาดูดิมันมีประมาณกี่ตัวนะครับ
ลืมมาดูอ่ะแล้วเราจะวางในตรงไหนเนี่ย
นะ โอ้หยิบมาเฉยๆลองเช็คของดูเนี่ย
อืม เออโห
ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ
เออเพราะว่า F มาแบบไม่ได้ตั้งใจคนเขาอยาก
นะครับ
F ไซส์นี้แต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้ ไซส์นี้จะมีแค่32กล่อง
ถ้า
ในเมื่อวาน
แล้วคอมเมนต์เท่าไหร่ที่เขาแย่งกัน
เมื่อวานเฉพาะไซส์เนี้ย600
โอ้โห เราเป็น32คนนะครับ เอาดวงไปถูกหวยด้วยนะครับ
ใช่
บางที
<laughs>
ได้ตังค์ดีกว่าเสียตังค์นะครับ
เออพยายาม F 2ไซส์แรกแล้วไม่ได้ไม่ทัน
โอ้โห มีแขนของน้องออกมานะครับ ก็น่าจะได้ประมาณกี่ตัวครับอันนี้
ไม่เขาบอกว่าโลหนึ่ง8 ถึง 9ตัวสมมติถ้าคิดอย่างต่ำ8ตัวเนาะ
อ๋อ
เขาไม่แบ่งขายก็คือกล่องหนึ่งจะส่งคนละ5โล
อืม
เพราะฉะนั้นก็8 5 40สูงขั้นต่ำประมาณนั้นน่าจะ ไม่กล้าดึงแดงอ่ะ
หัวหลุดทำไงครับ
อุ้ย น้องกุ้งขอโทษ
อืม
อืม
ก็น้องก็ประดิษฐานอยู่ในน้ำแข็งนะครับ ก็ต้องงัดออกมานะครับ
อืม มันใหญ่กว่าที่ โห
อยู่คอนโดนี่จุดเตาเผาไม่ได้นะครับ ก็ อาจจะต้องทำเมนูอื่นนะครับ
แบบน้ำแข็งก่อน
ที่พอจะทำได้แล้วกันนะครับ ก็อันนี้คือ
สรุปว่า F จริงส่งจริงและส่งไวมากค่ะ
น้องมานะครับ ส่งไวมากสั่งเมื่อวานตอนบ่ายๆวันนี้ถึงแล้วนะครับ
ใช่ F ประมาณช่วงหวยออก
แล้วหวยก็กินเราไป แต่เราได้กุ้งมาไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ได้เงินก็เสียเงินได้ครับ
อืม
ไม่เป็นไรนะครับ ก็ น้องกุ้ง
อุ้ยนี่มีอันนี้กล้ามโผล่มาก่อนไม่กล้ามเต็มหัว ค่ะ <laughs> และทั้งหมดก็เป็นกุ้งก้ามกรามตัวผู้เบอร์หนึ่งนะคะแล้วเราก็จะไปทำเมนูกินกัน แค่ได้กุ้งมาก็ฟินแล้ว เมนูแรกที่เราจะทำก็คือ <laughs> กุ้งทอดราดซอสมะขาม
เอาเมื่อคืนทำซอสมะขามเจ๊งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เตรียมซอสมะขามไว้แล้วจากอุบลแม่กุ้งนะคะ <laughs> แล้วก็เมนูที่แว็กนำเสนอก็คือ กุ้งอบเนยป่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นมีกุ้งทอดพริกผัดพริกเกลืออะไรสักอย่าง
ครับ ครับ
นั่นแหละค่ะกำลังดูว่า เราจะทำเมนูอะไรเป็นเมนูแรกแต่ว่าวันนี้เราได้กุ้งมาก่อน <laughs> นี่
โอเค
ให้เร็วกว่านะคะ
ขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบายคุณผู้ชมนะครับฝากติดตามรายการด้วยนะครับก็จะทำเรื่อยๆนะครับขำๆตอนนี้
ค่ะ
work from home นะครับ
บ๊ายบายด้วยน้องกุ้ง
ครับ work from home ก็เบื่อเนาะไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ถ่ายวิดีโอเล่นเพราะว่าตอนนี้เครียดนะครับก็เงินก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายแต่ก็หาอะไรมาแก้เครียดนะครับก็วันนี้เปิดศักราชด้วยของโปรดของคุณมิวเขานะครับกุ้งนะครับ
ใช่แล้ว
โอเคงั้นลาไปด้วยน้องกุ้งนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ